วันนี้พี่พรจะพามาทำถังเงินถังทองแบบนี้นะคะ เรามาดูนี่คืออุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ มาดูริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ สี่เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พับปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ ริบบิ้นห่างกันอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ กลับด้านค่ะ เอาด้านยาวขึ้นข้างบนค่ะ เสร็จแล้วกดให้เป็นรอยนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ แล้วขึ้นฐานสี่นะคะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สอง เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะขึ้นฐานแปดค่ะ เอาริบบิ้นด้านขวาพับเฉียงขึ้นข้างบนค่ะ ข้างบนพับเฉียงลงมาล่างค่ะ ด้านซ้ายค่ะ พับเฉียงมาด้านขวาค่ะ ด้านล่างพับเฉียงขึ้นข้างบน สอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้ฐานแปดแล้วทีนี้เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ประกบเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ข้างบนสี่ข้างล่างสี่แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเส้นที่หนึ่งวางลงค่ะ แล้วก็เส้นที่ห้าขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองวางลงค่ะ เส้นที่หกขึ้นมา เส้นที่สามวางลงค่ะ เส้นที่เจ็ดขึ้นมา เส้นที่สี่วางลงค่ะ เส้นที่แปดขึ้นมา เราจะได้ข้างบนสี่เส้นแล้วก็ข้างล่างเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ เราจะวางเส้นแรกลงร่องนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สองสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่สามสอดเข้าช่องเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สามสอดเข้าช่องเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่สามแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะใส่ กระพวนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการได้เลยค่ะ เหรียญหรือกระพวนใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ กลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ พี่พอขออนุญาตเอาลงนะคะ จะทำเส้นนี้นะคะ จัดริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวา หงายปลายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะเส้นถัดมาค่ะจะรีบไปทางข้างบนค่ะหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดสอดเข้าช่องเดิมค่ะกับตัวเมื่อกี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะน้องจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ หันนะคะแล้วก็ทำเส้นนี้ค่ะ จะรีบไปทางด้านขวาค่ะหันปลายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ น้องจะออกมาเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็เส้นถัดมาจะวิ่งค่ะขึ้นข้างบนแล้วก็หงายปลายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะช่องเดียวกันนะคะ น้องจะออกมาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้หมุนค่ะครั้งหนึ่งทีนี้ทำเส้นนี้ก่อนนะคะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาหงายปลายริบบิ้นขึ้นสอดเข้าช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ น้องจะมาเป็นสามเหลี่ยมค่ะทีนี้จับขึ้นข้างบนหงายปลายริบบิ้นขึ้นสอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ ได้มาลักษณะนี้ค่ะทีนี้จับตัวนี้ค่ะ เก็บตัวนี้ขึ้นนะคะเราจะทำเส้นนี้นะคะ จะวิ่งไปทางด้านขวาหงายปลายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะริบบิ้น ไปทางด้านบนแล้วก็หงายปลายริบบิ้นขึ้นสอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ตรงกลางสีนี้ค่ะเรามาดึงกลีบครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเราจะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราจะทำคู่นี้นะคะจับคู่นี้มาค่ะหาตัวเอง จับริบบิ้นค่ะหมุนไปทางด้านหลังพร้อมกันทั้งสองเส้นนะคะลักษณะนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังใช้นิ้วชี้ประคองตรงนี้ค่ะแล้วก็หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบค่ะสอดเข้าตรงที่เส้นที่เราพับมาหาตัวเองนะคะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่นี้ตัดริบบิ้นให้เท่ากันก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้จะทำคู่นี้ค่ะจับคู่นี้มานะคะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านหลังพร้อมกันค่ะแล้วก็หมุนทางด้านหลังครั้งหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ น้องก็จะโผล่มาตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะจัดกลีบไปพร้อมกันเลยก็ได้นะ แบบนี้ค่ะทีนี้ทำคู่นี้ค่ะจับคู่นี้มาค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านหลังพร้อมกันค่ะ แล้วก็หมุนไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ น้องจะโผล่มาช่องนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ จัดกลีบ ทีนี้ทำคู่สุดท้ายแล้ว จับริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หมุนไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งสอดค่ะ น้องจะโผล่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็จัดกลีบค่ะ จัดกลีบตามความชอบเลยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้พอจะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยนะคะ ตัดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ เพราะพี่พรจะตกแต่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้พี่พรก็จะตกแต่งด้วยเหรียญอย่างนี้นะคะ พี่พรก็จะใส่ปืนกาว ตรงเหรียญตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดเหรียญใส่ช่วงนี้ค่ะ เราจัดกลีบเสร็จแล้วเราก็ติดเลยนะคะ นี่ก็ ตัวต่อไปค่ะ พอเราใส่เหรียญเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะแต่งด้วยดอกไม้ที่เราเตรียมมานะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับถังเงินถังทองนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ